เป็นพระเวทดังนี้จำใจจากจำใจได้จากที่ตั้งแต่กี้หนีหายจากนครโอ้ยลูกขเมยควันคอนหลายเดือนมือตัวละครก็มองบนละดุลหลายนั้นหวบมือจึงค่อยตุ่มในไฟพ้นรวมมาวนมาได้หลายคนกับเป็นโมหกตื้อปลายเป็ดลานหานเอากระเบ้าคุณมาขอทูลสนจอดกับทั้งนางนาดน้อยกับเมียเงามิงมาเทียนและเมื่อเด้อเมื่อเด้อบุตรีแก้วและเมื่อเงาสิมองมนพวกไปพ้นใหญ่น้อยก็คอยสู้นดอกเพิงเงานั่นละน้ำลูกคำเอ้ยโอ้นอลูกพ่อเอ้ยพ่อนี่ขอเส้นเจ้าขึ้นเมื่อตุ่มไผ่อย่าได้มาอยู่ข้างดงกว้างดังลิงมาอย่ามานอนในดำเดือนดำฟ้ามืดกำลูกเอ้ยจงขึ้นเมื่ออยู่กำนครกวางแห่งเฮาถอลูกพ่อเอ้ย
มน